สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก้าอี้เดินทางย่างก้าวของคนท่องโลกกันอีกครั้งในวันเสาร์นะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาโดยประมาณ ดิฉันวรยาพึ่งตนเพียร
ผมสุภาพเดียตนาครับสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราจะพากันไปที่ประเทศที่ได้ชื่อว่าดินแดนแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน ใช่ไหมคะ คุณสุภาพคะวันนี้ค่ะประเทศนอร์เวย์
ครับ ครับ ครับดินแดนแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนนั้นก็คงเป็น คล้ายๆกับสมญานามที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศนอร์เวย์ชัดเจนที่สุดนะครับแต่ว่าดินแดนของพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยจริงๆแล้วในขอบข่ายทั่วโลกด้วยกันทั้งหมดนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าดินแดนที่อยู่เหนือเส้น
ค่ะ
Arctic Circle ขึ้นไปนั้นเนี่ยทุกประเทศจะมีพระอาทิตย์เที่ยงคืนในตอนช่วงฤดูร้อนหรือกลางฤดูร้อนที่ยาวนานตลอดหกเดือนด้วยกันทุกประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนาดา หรือว่าอเมริกาที่เป็น阿拉สกาแล้วก็รัสเซียหรือว่าสแกนดิเนเวียประเทศอื่นนะครับแต่ที่ที่ทำชื่อเสียงให้ คนรู้จักมากที่สุดก็คือนอร์เวย์นี่แหละครับ
ค่ะ ที่ North Cape ใช่ไหมคะ
ครับแหลมเหนือครับที่
ที่แหลมเหนือค่ะแต่ก็ไม่ได้เห็นเฉพาะจุดนั้น
ใช่ครับคือ
เห็นระหว่างทางไปด้วย
North Cape นั่นจะเป็นจุดเหนือสุดของยุโรปด้วยไม่ใช่ของประเทศนอร์เวย์อย่างเดียวนะครับแล้วก็
ค่ะ
จุดเหนือสุดที่เรียกว่า North Cape นี่เองนั้นเนี่ยนะครับก็พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่ห้าก็เคยเสด็จไป สลักพระปรมาภิไธยย่อของท่านที่นั่นมาแล้วด้วยจนกระทั่งปัจจุบันนี้เขาได้ทำ
ค่ะจปร
พิพิธภัณฑ์นั้นครอบหินที่มีค่าที่สุดแล้วก็ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสำคัญของแหลมเหนือที่สุดหรือจุดเหนือสุดของยุโรปตรงนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปที่แหลมเหนือกันนะคะ เราจะไปที่ออสโล
ครับ
เมืองหลวงของนอร์เวย์ ซึ่งจะมีสวนสาธารณะ วันนี้พาไปเที่ยวสวนสาธารณะที่ออสโลนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปตรงนั้นเนี่ยค่ะ คุณสุภาพคะ ดิฉันอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสวนสาธารณะสำคัญสำคัญของในโลกสักหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะไปที่สวนสาธารณะที่ออสโลกันนะคะ
ครับสวนสาธารณะทั่วไปในโลกนี้นั้นเนี่ยก็คงจะมีคติในการสร้างสวนสาธารณะหรือว่าจัดพื้นที่คล้ายๆกับว่าจัดบริเวณของตัวเองนั้นเนี่ยคล้ายๆกันหมดนะครับก็คือว่ามีพื้นที่สีเขียวมีความชุ่มชื้นที่เขียวชอุ่มเป็นที่อยู่ของพวกบรรดาหมู่นกกาให้มาอาศัยหรือพวกบรรดาสิงสารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นกระรอกหรือแม้กระทั่งกวางนะครับในยุโรปนะครับก็จะมีสัตว์ที่อยู่คุ้นเคยกับพวกผู้คนอะไรนั้นเนี่ยอาศัยอยู่แล้วก็เป็นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับมา
ค่ะ
ผ่อนคลายจากความจำเจหรือความเครียดของการทำงานประจำวันหรือแม้กระทั่งปัญหาสารพัดที่มีอยู่ในในตัวเองอะไรอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น สถานที่ที่แทบจะทุกเมืองหลวงของของคนตะวันตกนะครับหรือของโลกตะวันตกนี้นั้นเนี่ยเห็นว่าเป็นความจำเป็น
ค่ะ
ที่มากที่สุดโดยเฉพาะเมืองใหญ่หรือโดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างเช่นออสโลก็
ค่ะ
ก็ก็ใช้คตินี้เช่นกันนะครับแต่ park ที่สำคัญสำคัญที่ทำให้คนไทยรู้จัก ชื่อเสียงมากนั่นนี่ก็คงจะเป็น park ตามเมืองใหญ่อย่างเช่น เซ็นทรัลพาร์คของ นิวยอร์กนะครับที่อเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไฮพาร์คของ
สหรัฐอเมริกาค่ะ
ลอนดอนซึ่งเป็นเมืองหลวงของอังกฤษนะครับของอังกฤษที่อังกฤษเองก็จะมีพื้นที่สีเขียวของเขาเยอะในตัวเมืองหลวงเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคิวการ์เด้นนะครับหรือว่าสวนที่อยู่ตามพระราชวังเก่าแม้กระทั่งพระราชวังวินเซอร์เองนั้นเนี่ยก็มีสวนของของตัวเองนั้นเนี่ยครับใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสวนทั้งหมดนี้นั้นเนี่ยครับหรือแม้กระทั่งสวนในฝรั่งเศสเองนะครับก็คืออย่างเช่นชาโตเดอแวงแซนหรือว่าบูเดอโบโลญแล้วก็สวนที่อยู่ขอบชายเมืองปารีสที่อยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็เลื่อยต่อไปจนถึงพระราชวังแวร์ซายน์นั้นเนี่ยก็เป็นสวนป่าขนาดใหญ่มากนั้นเนี่ยก็เป็นสวนเหมือนกันกับทุกๆเมืองหลวงเลยครับก็ถือว่าเป็นบรรทัดฐานที่ตรงกันนะครับคือว่ามีพื้นที่สีเขียวแล้วก็ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนนะครับให้ผู้คนมาเดินเล่นนะครับมาพบปะสังสรรค์กัน
ค่ะ เยอะมาก ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นเป็นรายบุคคลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่
ค่ะจูงลูกมาเดินใช่ไหมคะเข็นรถเข็น
ใช่ครับ ครับ
จ็อกกิ้ง
ใช่ครับฮะ
นะคะ หรือว่าบางคนก็อ่ามานั่งดูหงส์ที่อยู่ในสระเป็นภาพที่คุ้นตามากค่ะ
ใช่ครับครับแล้วก็เอ่อก็พอถึงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วเนี่ยทางเทศบาลเมืองนั้นๆเนี่ยนะครับของเมืองหลวงนี้นั้นเนี่ยก็จะมักจะจัดรายการแสดงดนตรีหรือว่า
ดนตรีในสวนค่ะ
เหมือนเหมือนสังคีตศาลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับดนตรีในสวนดนตรีกลางสวนอะไรนั้นก็เป็นเป็นคติที่ทำกันมาเป็นประจำแต่คราวนี้สวนที่คุณรายาเอ่ยถึงของออสโลนี่นั้นเนี่ยนะครับคือสวนของคุณกุสตาฟวิกเลนนะครับก็เป็นสวนที่แตกต่างออกไปครับมีคุณสมบัติที่เราเอ่ยถึงมาในทุกเมืองหลวงนั้นเนี่ยครบสมบูรณ์แบบหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่ยังมีอย่างอื่นที่อยู่เหนือกว่าสวนอื่นหรือสวนสาธารณะประจำเมืองหลวงอื่นที่มีอยู่อีก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
อันอันที่เป็นสวนกุสตาฟเอ่อวิกแลนเนี่ยค่ะมันอยู่ในสวนย่อยอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะสวนใหญ่ของในออสโลเนี่ยซึ่งเป็นเมืองหลวงของนอร์เวย์
ครับครับ
จะมีสวนถือเป็นสวนสาธารณะกลางของออสโลก็คือสวนฟอกเนอร์ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับก็จะอยู่ทางเหนือของออสโลนิดนึงถ้าเปรียบว่านั่งรถไฟใต้ดินหรือว่ารถรางเนี่ยก็จะออกไปจากตัวออสโลออสโลเองนั้นจริงๆแล้วเป็นเมืองหลวงที่อยู่ติดอ่าวออสโลเลยก็ซึ่งเป็นอ่าวที่เป็นก้นอ่าวที่ยาวมากจากตัวแผ่นดิน
ค่ะ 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 ค่ะ
ไอ้โทษครับจากตัวทะเลหลวงนะครับก็คือทะเลเหนือนั่นเองนะหรือว่าทะเลทะเลบอลติกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็น เมืองที่ด้านหน้าของเมืองหันหน้าเข้าหาตัวอ่าวออสโลซึ่งเป็นน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัวเนินเขาขึ้นไปเป็นเนินที่
ค่ะ
เข้าไปสู่ภูเขาที่เป็นแนวหลังที่ล้อมเมืองอยู่ด้านด้านหลังทางด้านเหนือนะครับครับทางด้านเหนือ
ค่ะ แสดงว่าในสวนแห่งนี้เองนี่มันก็น่าจะมีความหลากหลายของธรรมชาติมาก
ครับใช่ครับถึงกึ่งกลางของตัวอ่าวออสโลกับตัวเทือกเขาอันนี้นั้นเนี่ยนะครับเป็นที่ตั้งของเมืองด้วยแล้วก็พอพ้นเมืองขึ้นไปทางด้านเหนือก็จะเป็นที่ตั้งของตัวภาคใหญ่มากนะครับเป็นพื้นที่สีเขียวที่เขาบอกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
สวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหมายถึงว่าในแง่ของพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็ตัวสวนนี้นั้นเนี่ยเขาชื่อว่า
ในโลกเลยนะคะ ค่ะ
Frogner Park นะครับก็เป็นของตระกูลเก่าแก่นะครับของตระกูล
ค่ะ
Frogner เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สวนกุสตาฟวิกเลนนะครับที่คุณวายาเอ่ยถึงนี้นะเป็นสวนที่ซ้อนลงไปอีก
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ได้สร้างลักษณะเฉพาะตัวให้กับสวนของออสโลนี้มากที่สุด จนกระทั่งกลายเป็นจุดเด่นที่สำคัญในเรื่องของการสร้างสวนสาธารณะของตัวเมืองหลวงนะครับก็คือสวนประติมากรรมนะครับสวนประติมาสวนประติมากรรมนี้เองเนี่ยนะครับซึ่งคุณศิลปินกุสตาฟวิกเลนเองนั้นเนี่ยเขามาสร้างรูปประติมากรรมของเขาเนี่ยทั้งหมดสองร้อยสิบสอง
อืม ค่ะ ค่ะ
รูปด้วยกันเนี่ยนะครับว่าตั้งไว้กลางสวนซึ่งเป็นแกนกลางจากใต้ไปเหนือก็คือจากตัวเมืองขอบขอบเมืองด้านเหนือนะครับขึ้นไปจนกระทั่งไปถึงแนวแนวภูเขาด้านหลังนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ แกนนี้ยาวมากไหมคะแกนในสวน
ก็เกือบหนึ่งกิโลครับประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
เกือบกิโลอันนี้คือเราพูดถึงเฉพาะในสวนเล็กที่ซ้อนอยู่ในสวนใหญ่อีกทีหนึ่ง
ครับ สวน สวนกุสตาฟวิกเลนซึ่งเป็นสวนประติมากรรมซ้อนกับสวนของฟรอกเนอร์พาร์คอยู่นั้นเนี่ยนะครับตัวฟรอกเนอร์พาร์คนั้นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากกว่าตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
แกนกลางที่ยาวแปดร้อยห้าสิบเมตรนี่นั้นมากเหลือเกินนะครับทั้งความยาวแล้วก็ความกว้าง
ค่ะ
ก็ประมาณแปดสิบเอเคอร์นะครับแปดสิบเอเคอร์แล้วก็ต้องถือว่าเป็น
ค่ะ
พื้นที่สีเขียวถ้านับตามจำนวนของผู้คนที่จะมาใช้แล้วออสโลเป็นเมืองที่มีพื้นที่ในแผ่ไปในทางกว้างก็กว้างที่สุดในโลกอีกเช่นกันหมายถึงตัวเมืองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
มีประชากรประมาณ ห้าแสน คนอาจจะ ห้าแสนห้าหมื่น ในปัจจุบันนะครับแต่พื้นที่
ค่ะ
ที่เป็นพื้นที่สีเขียวที่เป็นปอดของของเมืองของเขาอยู่
ค่ะ ค่ะ
นี้นั้นเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยตามตารางพื้นที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่จะให้คน
อืม ค่ะ
ห้าแสนห้าหมื่น คนมาใช้สอยนั้นเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเหลือเฟือเลยครับเพราะฉะนั้นก็จะ
อืมค่ะ
ทิ้งช่องว่างให้สวนประติมากรรมของคุณกุสตาฟวิกเลนครับศิลปินเอกซึ่งเป็น
ค่ะ
ลูกที่สำคัญของคนออสโลปัจจุบันนี้นั้นเนี่ย ได้สร้างผลงานแสดงผลงานของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่เลยครับ
ค่ะจริงๆแล้วเขาเป็นศิลปินที่มีชื่อของของของนอร์เวย์หรือเปล่าคะ
แรกเริ่มแต่เดิมนี้นั้นเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีข้อจำกัดหลายหลายหลายอย่างนะครับคุณกุสตาฟวิกแลนด์เองนั้นก็เป็นกำพร้าพ่อด้วยนะครับแล้วก็เรียนก็เรียนไม่สำเร็จเนื่องจากว่าพอพ่อเสียปั๊บเนี่ยเขาก็จะไปไปมาๆอยู่ระหว่างออสโลกับตัวบ้านเกิดของเขาก็คือเฮลเดนนั่นนี่นะครับก็จะไม่ค่อยได้เรียนอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากนักแต่ที่สุดก็ก็ได้เรียนจนจบมานะฮะแต่ว่าก็ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นแล้วการ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่เขาจะมีผลงานอะไรขึ้นมานี้นะก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องคล้ายๆกับเป็นเรื่องบังเอิญซึ่งซึ่งเขาได้รับโอกาสจากเทศบาลเมืองของออสโลนี้นั่นนะครับพอได้รับพื้นที่
ค่ะ
จากฟรอกเนอร์พาร์คนั้นเนี่ยนะครับว่า park ทั้งหมดนั้นเนี่ยจะมาเป็นของเป็นสมบัติของชาติแล้วนะเป็นเป็นสมบัติของเมืองอะไรเงี้ยใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นของส่วนตัวอีกต่อไปพวกคนที่เป็นคณะนายกเทศมนตรีของออสโลนี่เองนั้นก็เลยเริ่มคิดจะตกแต่งสวนของตัวเองให้แปลกประหลาดมหัศจรรย์ไปกว่าสวนอื่นที่เป็นสวนของเมืองหลวงทั่วไปในยุโรปตอนนั้นนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออสโลเองแล้วก็นอร์เวย์เองนั้นเนี่ยต้องการที่จะแสดงให้ประเทศของกลุ่มสแกนดิเนเวียชาติอื่นนี้นั้นเนี่ยนะครับทราบถึงฐานะอันสำคัญของตัวเองว่าเขาก็เป็นเป็นประเทศที่สำคัญเหมือนกันหลังจากที่เคยตกอยู่ใต้อำนาจของทั้งสวีเดนและก็ทั้งของเดนมาร์กภายใต้สหภาพที่ชื่อว่าคาลมาหรือว่า Union of Kalmar นี่เองนะครับซึ่งบางทีก็สวีเดนขึ้นมาเป็นใหญ่ของ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Union นี้บางทีก็เดนมาร์กแต่นอร์เวย์ไม่เคยนะครับ
เขาก็เลยใช้สวนประติมากรรมอันนี้เป็นตัวบ่งบอกด้วย
ครับ ใช้สวนประติมากรรมนี้เป็นตัวแสดงฐานะ
ค่ะ ค่ะ
ของตัวเองนะครับก็คือประกาศความยิ่งใหญ่แต่เป็นความยิ่งใหญ่ในทางจิตวิญญาณนะครับคุณคุณวายาคงพอทราบนะครับว่าที่ศาลาเทศบาลกลางเมืองของออสโลนั่นเองนะครับก็เป็นที่ประกาศรางวัลโนเบลนะครับรางวัลโนเบลสาขาต่างๆเนี่ยก็จะประกาศที่ศาลากลางที่ออสโลนี้เสมอเลยนะครับแล้วก็พอพวกบรรดาคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะมักจะเดินไปเดินกลางสวนประติมากรรมของคุณกุสตาฟวิกแลนด์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางปัญญาหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ออสโล ค่ะ ค่ะ
สัญลักษณ์ของภูมิปัญญาที่เป็นจิตวิญญาณที่สำคัญที่สุดของออสโลหรือของประเทศนอร์เวย์นี่นั่นเองนะครับเพื่อที่จะถ่ายรูปกันแสดงหรือว่าฉลองตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ มีประติมากรรมมากแบบสองร้อยกว่าประติมากรรมที่อยู่ในนั้น
กัน สองร้อยสิบสองชิ้นสองร้อยสิบสองรูปนะครับ
ค่ะเขาจัดเป็นกลุ่มหรือเป็นอะไรยังไงคะ
ก็
หรือเรียงกันไปธรรมดามี
เรื่องเรื่องของแนวคิดของคุณกุสตาฟวิกแลนด์นี้นั้นเนี่ยค่อนข้างลึกซึ้งมากนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่ามีความใกล้เคียงกันกับความเป็นพุทธะพุทธปรัชญาหรือเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
ความเป็นพุทธะเนี่ยมากนะครับ จะ เขาจะแบ่งรูปกลุ่มรูปของประติมากรรมของเขาเนี่ยออกเป็นหกกลุ่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ทันทีที่เรา เข้าไปสัมผัสสวนตรงนี้นั้นเนี่ยมันก็จะ เป็นประตูเหล็กใหญ่ๆเลยนะครับเต็มไปด้วยเหล็กดัดที่ทำออกเป็นรูปทรงต่างๆอะไรนั้นเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มี สัญลักษณ์ที่เป็นพันธุ์พฤกษาเลื้อยอะไรต่างๆนั้นด้วยนั่นนะครับก็จะเป็นประตูที่มีนัยยะค่อนข้างสำคัญเลยครับพอเราเดินผ่านประตูนี้เข้าไปจริงๆเขาจะไม่เปิดประตูใหญ่ครับมันจะมีประตูเล็กซ้ายขวานี่ให้เราเดินผ่านเข้าไปประตูเล็กซ้ายขวานี่ก็เป็นประตูเหล็กดัดเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
พอเราเดินเข้าไปแล้วนะครับผ่านจุดที่หนึ่งนี้แล้วซึ่งเป็นจุดที่หนึ่งในหกนะครับ
ค่ะเป็นทางเข้าค่ะ
พอเดินผ่านประตูใช่ครับก็คือเข้าสวนจากทางด้านนี้เป็นด้านใต้หันหลังให้เมืองหันหน้าให้ภูเขานะครับ
ค่ะ
ก็จะผ่านประตูนี้เข้าไปแล้วเนี่ยลองถ้าคนที่ไปเที่ยวเนี่ยลองมองย้อนกลับมาปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกเลยว่ามีอะไรบางอย่างที่บอกให้เราทราบว่า จุดที่เราผ่านเข้ามานั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่เราออกไปด้วย นะครับเหมือนกับว่าเขาบอกว่าที่ใดก็ตามที่มีลักษณะของการเชื่อมต่อ
ค่ะค่ะ
เอ่อระหว่างของสองสิ่งนะครับคือเข้าแล้วก็ออก
ค่ะ
หรือว่าเป็นหรือตาย
ค่ะ
อะไรหรือการตายหรือการยังให้ชีวิตมีอยู่อะไรต่างๆนี้นั้นเนี่ย มันเป็นของสิ่งเดียวกันด้วยด้วยเพียงแค่ว่าเราจะไปไปอยู่ด้านไหนของประตูนั้นเท่านั้นเองอันนี้คือคือเป็นการซ่อนความหมายเชิงซ้อนที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ฉลาดมากครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ สัญลักษณ์แรกที่อยู่ทางประตูเข้าเสร็จแล้วเราเดินเข้าไปเจออะไรคะหลังจากที่เข้าประตูไปแล้ว
ใช่ครับ กลุ่มประติมากรรมที่เริ่มขึ้นจริงๆนะครับสอง ร้อยสิบสอง ตัวหรือสองร้อยสิบสองรูปนี้นั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะอยู่ในห้ากลุ่มต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าพอเดินผ่านประตูนี้ไปแล้วนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปข้ามสะพานนะครับผมเนี่ยตีความตามความคุ้นเคยของความ
ค่ะ อ่า
ความเชื่อในศาสนาพุทธของผมที่ที่ผมได้รับทราบมานั้นเนี่ยครับว่าสะพานเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสะพานของการข้ามข้างใต้ก็จะมีน้ำนะครับเป็นทะเลสาบมันเป็นช่วงเรียวของทะเลสาบสองวงที่อยู่ซ้ายขวาของตัวสะพานนี้นั่นเนี่ยครับแล้วก็ไปเชื่อมกับทะเลสาบใหญ่ของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Frogner Park ด้วยซึ่งเป็นสวนนอกนะครับตัวสะพานเนี่ยมันเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับการข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งหรือการข้ามทะเลของความทุกข์ระทมหรือโอฆสงสารอะไรต่างๆก็ว่าได้เพราะว่าบนราวสะพานทั้งสองข้างนี้นั้นเนี่ยนะครับก็เต็มไปด้วยประติมากรรมที่แสดงถึงพวกกิจวัตรประจำวันของพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มนุษยชาติทั้งหลายนะครับเป็นถือได้ว่าเป็นเป็น
ค่ะ
human condition ก็ได้โดยเริ่มจาก
ค่ะ
การที่มี เด็กนะครับ
ค่ะ
หรือว่ามีคนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยยืนกอดกันนะครับแล้วก็มีผู้หญิงท้องนะครับแล้วก็มีเด็กออกมายืน
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำท่าโกรธเต้นกระทืบเท้าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอย่างไม่สบอารมณ์หรืออะไรอย่างนั้นครับแต่
ค่ะ ค่ะเป็นภาพเด่นของบนสะพานนี้เลย
ครับแต่แต่จุดที่เป็นจุดสูงสุดของสะพานนี้นั้นเนี่ยนะครับก็จะอยู่ตรงกลางสะพานบนบนราวสะพานซ้ายขวานี่พอดีก็จะเป็นวงกลมๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ฟากหนึ่งก็จะเป็น คนผู้ชายเนี่ยพยายามประติมากรรมผู้ชายนะครับพยายามที่จะ ดันในตัววงกลมนี้ให้แตกออกอะไรต่างๆเงี้ยคล้ายกับเป็นการก่อกำเนิดนั่นเองนะครับคล้ายๆว่ากูจะต้องเอาชนะมึงให้ได้แบบอย่างเงี้ยนะครับแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยจากคำบรรยายนะครับจากการตีความที่เขาพิมพ์เป็นหนังสือออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คนเราทุกคนนั้นนะต้องแข่งขันกันมากกว่าจะได้มาเกิดนะครับ <laughs> กว่าจะได้มาเกิดก็ก็ว่ากูจะต้องเอาชนะมึงให้ได้แล้วพอกูมาเกิดแล้วนี่ก็คือกูชนะมึงแล้วและไอ้ความรู้สึกนี้เองนะครับที่มันติดมากับเราอยู่จนกระทั่งถึงวันเกิดจนถึงวันตายตรงนี้เองที่คุณกุสตาฟวิกแลนด์เนี่ยเขาได้แสดงออกมาผ่านประติมากรรมต่างๆนี้บนราวสะพานนี้นั้นเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งมากนะครับแต่ว่าเป็นประติมากรรมสวยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเป็นส่วน ค่ะเป็นส่วนที่เราเห็นจากสะพานเข้ามาก่อนแล้วก็ข้ามสะพานไป
ครับ ใช่ครับ
ลงไปแล้วเราไปเจออะไรคะ
นี่เป็นส่วนที่สองนะครับ
ค่ะ
พอพ้นจากราวสะพานอีกด้านหนึ่งซึ่งก็จะเป็นด้านเหนือขึ้นไปเรื่อยๆนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวทางเนี่ยมันเลี้ยวลงไปเป็นวงโค้งจนกระทั่งกลมเป็นก้นหอยวนกลับมาที่เดิมซึ่งเป็นอยู่ที่คอสะพานหรือใต้สะพานนั่นนิดนึงเนี่ยจะเป็นสนามเด็กเล่นครับนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ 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 อืมค่ะ
Children's Playground เนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น สนามเด็กเล่นที่ลึกซึ้งมากอีกเหมือนกันครับเพราะว่าจะมีประติมากรรมของเด็กเนี่ยอยู่แปดรูปด้วยกันทั้งสองฟากเนี่ยฟากละสี่นะครับแต่จะหมายถึงเด็กที่อยู่ในครรภ์ของมารดาแต่มันเป็นเด็กที่เกิดแล้วนะครับแต่
ค่ะ
สภาพเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกว่าเด็กที่จะมาเล่นตรงนี้นั้นเนี่ยจะต้องเป็นประติมากรรมที่อยู่ในครรภ์ของมารดายังต้องได้รับการทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงประคบประหงมอะไรเพื่อที่จะ
ค่ะ ประคบประหงมค่ะ
เลี้ยงดูเขาให้เติบโตไปเป็นคนดีในอนาคตหรือว่าคนที่แยกดีชั่วอะไรเป็นอะไรเงี้ยจะมีตรงนี้หมดตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเฟตุสนะครับเฟตุสก็คือเด็กในครรภ์มารดานั่นเองแต่มันเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กที่เกิดแล้วนะครับที่เป็นเด็กจริงๆอะไรอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเป็นเด็กจริงๆมาเล่นด้วย
ใช่
ในในหมู่ประติมากรรมอันนี้นะคะ
ใช่ครับครับ
เลยจากสนามเด็กเล่นอันนี้ไปไปเจออะไรอีกคะในส่วนที่สี่
ครับในส่วนที่สี่นั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆอีกนะครับก็คือว่าเป็นส่วนที่เป็นประติมากรรมเป็น
พุใช่ไหมเห็นว่าค่ะ
โลหะใช่ครับเป็นประติมากรรมน้ำพุแต่ว่าเป็นโลหะที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับบนราวสะพานนั้นเนี่ยเป็นประติมากรรมที่เป็นโลหะหล่อแต่ว่าเป็นส่วนที่เป็นเด็กเล่นนั้นเป็นประติมากรรมที่เป็นหินอ่อนหรือว่าหินแกรนิตแล้วก็พอมาที่น้ำตกนี่ก็เป็นประติมากรรมที่เป็นโลหะหล่ออีกเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาสร้างประติมากรรมที่เป็น น้ำพุเนี่ยใหญ่มากนะครับให้คนที่เต็มคนแบบร่างกายกำยำเนี่ยหกคนเป็นผู้ชายหมด
ค่ะ ค่ะ
ยืนแบกอ่างน้ำใหญ่อยู่อ่างหนึ่งเลยนะครับอ่างน้ำพุนั้นใหญ่ใหญ่มากเหมือนกันครับอาจจะเป็นไซส์ที่ใหญ่หรือขนาดที่ใหญ่ที่สุดกว่าประติมากรรมทุกตัวที่อยู่ในส่วนนี้ด้วยทั้งสองร้อยสิบสองเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เขาจะฝากความหมายเอาไว้นั่นเองนะครับว่าหลังจากที่เกิดมาแล้วทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูเติบโตกันขึ้นมาแล้วนั้นเนี่ยก็ต้องทำงานกันแล้วคราวนี้ก็แบก
ค่ะ ค่ะ อืมแบกภาระใช่ไหมฮะอ๋อค่ะ
แบกภาระนะครับแต่ว่าอ่างน้ำนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่เหนือนั้นนะครับจะเป็นน้ำที่ล้นออกมาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่า
ค่ะ
ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่พอกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มนะครับ
อืม
ได้ของมาเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้สึกว่าได้ได้ครบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นปริศนาธรรมแล้วตอนนี้
เป็นปริศนาธรรมอีกเหมือนกันแต่ไอ้คนที่แบกอยู่เนี่ยครับหกคนเนี่ย
ค่ะ
ก็หมายความว่าคนเราทุกคนเนี่ยเกิดมานะครับเพื่อที่จะแบกภาระอะไรบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ว่าภาระนั้นคืออะไรหรือเราเกิดมาเพื่อแบกอะไรอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่อันนี้พอพ้นจากตัวส่วนที่สี่นี้แล้วนั้นเนี่ยก็จะไปในส่วนที่เป็นจุดสูงสุดของภาคนี้นะครับก็คือว่าเป็นส่วนที่เป็นเนินสูงขึ้นไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าเป็นที่ราบสูงของตัวตัวสวนประติมากรรมอันนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ พลาโต้อืม
Monolith Plateau นะครับ
ค่ะ
Monolith Monolith Plateau นี้เองเนี่ยก็จะเป็นที่ตั้งของเสาหินใหญ่ๆนะครับคือคุณคุณกุสตาฟวิกแลนด์เนี่ยแก
ค่ะ ค่ะ
ทำงานเองคนเดียวนะครับที่ผ่านมาไอ้
สองร้อยกว่าประติมากรรมเนี่ยนะคะอ๋อค่ะ
สองร้อยกว่าประติมากรรมยกเว้นเสาหินอันนี้นั้นเนี่ยนะครับแกมีผู้ช่วยนะครับมีคนช่วยสามคนที่ช่วยกันสลักหินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในตัวของประติมากรรมเสาหินนั้นเนี่ยสูงถึงสิบสี่เมตรกว่าๆนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีตัวคน ผู้หญิงผู้ชายเด็กอะไรต่ออะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับกอดเกี่ยวกันเป็นประติมากรรมนูนสูงนะครับไม่ใช่เป็นประติมากรรมลอยตัวก็จะกอดเกี่ยวเกี่ยวพันอะไรกันแบบว่าปีนป่ายอะไรกันอยู่ตลอดเลยก็พุ่งขึ้นไปในทางสูงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงจุดสุดยอดเขาก็บอกว่ามีคนตีความอยู่สองอย่างนะครับไอ้เสาประติมากรรมที่เป็นโมโนลิธ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้นั้นเนี่ยเขาบอกว่าในความหมายแรกก็คือว่าคนเรานั้นเนี่ยเกิดมาแล้วก็ทำงานแล้วนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะปีนป่าย
อืมไต่เต้าขึ้นไป
ไต่เต้าเข้าไปหาผลรางวัลสูงสุดของสังคมด้วยกันทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ความหมายที่สองเนี่ยก็จะเป็นความหมายที่ว่าทุกคนนั้นเนี่ยร่วมมือกันจับมือกันกอดเกี่ยวเป็นความเป็นการใช้ชีวิตรวมหมู่เข้าไปสู่การไถ่บาปหรือการหลุดพ้นอะไรที่อยู่ที่จุดสุดยอดของปลายเสานั่นเองนะคนละขั้วเลย
คนละขั้วเลยนะคะอันนี้คนละขั้วเลยค่ะ
ก็ยังไม่ทราบว่าความเป็นจริงนั้นจริงๆแล้วคุณกุสตาฟวิกแลนด์เองเขาต้องการยังไงนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
จะมีเด็กอยู่คนหนึ่งนะครับที่อยู่ปลายสุดยอดของเสานั้นเนี่ยไม่ถึงกับสุดยอดทีเดียวนั้นเนี่ยครับประมาณสักเราๆลงมาสักประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยก็จะมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยหันหน้าลงมามอง
ค่ะ
ลงมามองผู้คนที่มองตัวเองอยู่ข้างล่างที่เป็นคนมาเที่ยว
ค่ะที่อยู่ประติมากรรมที่อยู่รอบเสาอันนั้นนะค่ะค่ะ
ใช่ครับ อันนี้นี่เองนะครับที่ทำให้ คนตีความทั้งสองด้านนั้นเนี่ยก็ตีความเข้าข้างตัวเองอีกว่าถ้าเป็นความหมายแรกความหมายเรื่องของการไต่เต้าเข้าหาผลรางวัลสูงสุดของสังคมเด็กคนนี้เนี่ยก็จะสงสัยจะเป็นนักปฏิวัติหรือจะเป็นคนที่คิดออกนอกกระแสหลักหรือจะเป็นคนที่ไม่อยากเดินตามคนอื่นอะไรอย่างนั้นก็สุดแท้แต่จะมีคนนี้อยู่ถ้าถ้าเป็นความหมายที่สองว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นความหมายที่ทุกคนพยายามกอดเกี่ยวกันขึ้นไปยกสังคมทั้งหมดให้ขึ้นสู่สวรรค์พร้อมกันอะไรเนี่ยเด็กคนนี้นั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเด็กที่สงสัยจะมีวิจิกิจฉาสงสัยว่าจริงหรือเปล่าไปถูกทางไหม
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ศาสนานี้ดีแล้วหรืออะไรต่างๆก็จะมีอย่างนี้อยู่เสมอในทุกสังคมเนี่ยเขาฝากความหมายเชิงซ้อนที่ลึกซึ้งมากอย่างนี้เอาไว้นะครับคราวนี้พอไปถึงส่วนที่สามนะเป็นส่วนปิดท้ายแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นส่วนที่หก
ส่วนที่หกค่ะ
ส่วนที่หกครับก็จะเป็นผู้คนเป็นตัวประติมากรรมเป็นวงกลมนะครับแต่ว่าเป็นตัวคนเนี่ยมามามาบิดเป็นเกลียวแล้วก็เป็นวงกลมอยู่นั่นก็คือวัฏฏะสงสารหรือว่า Wheel of Life นั่นเองครับ
ค่ะ ประติมากรรมทั้งหมดนี้มันทำให้ศาสนจักรหรือว่าหมู่ศิลปินในออสโลหรือนอร์เวย์หรือในยุโรปนี่มีความเปลี่ยนแปลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ในตอนช่วงแรกนั้นเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะคนออสโลเองซึ่งค่อนข้างจะเป็นคนค่อนข้างมีมามีความคิดอนุรักษ์กับความเชื่อทางศาสนาจักรคริสเตียนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูเทอรันิซึมของตัวเองนั้นเนี่ยค่อนข้างมาก
ค่ะ
ก็ก็บอกว่าจะมีคนมากวาดลงทะเลด้วยซ้ำไปเขาใช้คำว่า
อ๋อค่ะ
raise them to the sea เพราะว่าออสโลอยู่ใกล้ทะเลนะครับก็จะกวาดลง
ค่ะ แต่ภายหลังมันกลายเป็นหัวใจ
หัวใจครับ
ของคนเมืองไปแล้ว
ครับบางคนก็ทานข้าวกลางวันเสร็จหลังทำงานแล้วพักกลางวันหน่อยก็ต้องเดินมาดูก่อนที่กลับไปทำงานเพราะมันไม่ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะจากสิ่งที่คนไม่ค่อยชอบนะคะประติมากรรมกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของออสโลค่ะเวลาของเราเดินมาถึงช่วงสุดท้ายอีกแล้วนะคะคุณสุภาพวันนี้ดิฉันวริยาพึ่งตนเพียรและ
ผมสุภาพดีรัตนาครับ
ค่ะคงต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ